สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการโอ๊ก Channel อยู่กับช่วงโอ๊กรีวิว toy วันนี้ก็จะมารีวิวหุ่น
คุณ
โฟเซ่
คุณเร่
นะครับโอเค นี่ครับนี่ได้ตัวนี้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลยนะครับขอตั้งกล้องแป๊บนึงครับ โอเคเรามาดูข้างในกันเลยนะครับ แกะออกมาเลยครับ นี่ครับ ข้างในก็เป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็เรามาดูที่ตัวนี้กันนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมขออ่านก่อนนะครับ นี่ครับลุ้นรับของรางวัล มาไรเดอร์ ส่งตรงถึงบ้าน เดี๋ยวผมก็อ่านก่อน รางวัลที่หนึ่งนะครับเข็มขัดโฟเซ่ driver แบบ Legend นะครับ นี่ Legend หรือเปล่าอ่ะ ผมว่าน่าจะ Legend นะครับแล้วก็ตัวที่สองครับ figure โอ๊ต figure โอ๊ตรวมสามสิบรางวัล เป็นหุ่นโอ๊ตนะครับ แล้วก็ รางวัลที่สองจรวดอวกาศโฟเซ่หนึ่งร้อยรางวัลนะครับ นี่ครับข้างหน้าก็
แกได้ยัง
แล้วก็ เข็มขัดโฟเซ่ อันนี้ก็เหมือนกันครับ แล้วก็อันนี้ผมว่าน่าจะไม่เหมือนกันอันนี้เป็น figure โฟเซ่นะครับ ที่เปลี่ยนใหม่อันนี้สงสัยน่าจะให้ส่งนะครับ ข้างในก็เป็นอย่างนี้ครับ โอเคนะครับ ในกล่องมีอะไรอีกไหมครับ
ไม่มีครับ
โอเคแกะออกมาดูกันเลยครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับผม เอามา นี่ครับ สวยมากเลยนะครับเนี่ย ลงสีนี่ก็เป็นเรดาร์กับ launcher นะครับ อ่าเป็นคู่กันนะครับ โอเคก็มีจุดขยับได้นะครับหมุนมือได้นะครับ แต่ถอดอันนี้ไม่ได้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วก็นี่ครับเป็นอย่างนี้โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนสวัสดี